สวัสดีครับเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ 081-6346561 094-4353584 นะครับวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องกวนนะครับ เครื่องกวนนี้กวนอะไรได้บ้างนะครับ กวนโจ๊กนะครับเปียกปูนนะครับ หรือว่าลอดช่องนะครับ สามารถกวนได้นะครับ ความเร็วคงที่นะครับ อยู่ที่ประมาณเกือบ2,000 รอบนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมอเตอร์1ครับ3แรงประกัน 1 ปีนะครับหม้อเป็นหม้ออลูมิเนียมนะครับ ยี่ห้อจระเข้นะครับ ที่ลูกค้าถามหากัน เอ๊ะทำไมสงสัยลูกค้าบางคนซื้อไปแล้วทำไมตัวนี้ฐานนี้สูงนะครับ มีล้อด้วยตัวนี้ลูกค้าสั่งทำเพิ่มพิเศษนะครับ เป็นความสูงประมาณเอวระดับเอวของลูกค้านะครับ เพราะว่าจะได้ลักษณะของการจับนะครับ ตักโจ๊กได้ง่ายนะครับ ลูกค้าเอาไปกวนโจ๊กนะครับ ตัวนี้ ก็ใครสนใจอยากสั่งทำพิเศษสั่งทำเพิ่มอย่างเงี้ยครับก็สอบถามมาที่ร้านได้อยากได้แบบไหนแบบไหนอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทางที่ดีนะครับ แบบเดิมของเราทำมาดีอยู่แล้วนะครับ เอาไปตั้งบนโต๊ะหรือตั้งที่ที่เรียบนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ แต่นี้ลูกค้าเขา request เพิ่มมานะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่เดี๋ยวมาดูด้านหลังนี้นึง ผมเลื่อนให้ดู ตรงนี้ก็จะมีนะครับที่ใส่แก๊สนะครับเดี๋ยวก้มลงมาดูด้านล่างนะครับ นี่ครับก็มีฐานใส่แก๊สเรียบร้อยนะครับ เพราะว่ากวนโจ๊กนะครับลอดช่องเปียกปูนนี้ต้องใช้แก๊สเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดการทำงานเครื่องให้ดูนะครับ one two three นี่ครับก็จะประมาณนี้เสียงเงียบประมาณนี้นะครับ ถ้าได้พื้นที่นะครับที่เรียบนะครับ ไม่มีพื้นเอียงนะครับ ก็จะเงียบแล้วก็จะนิ่งกว่านี้นะครับ เนี่ย ยกตัวอย่างนี้ผมเหยียบล้ออยู่นะครับ แต่ว่าถ้าพื้น เรียบกว่านี้นะครับ ก็จะเงียบกว่านี้นิดนึงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้หรือว่า add ไลน์เลยครับ @hwl2568c นะครับ 081-6346561 094-4353584 นะครับ ขอบคุณครับ